มาโอเคครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา ไปหม่องใหม่นะครับ ตอนนี้มาหอหม่องใหม่นะครับผมพี่พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง สวัสดีครับโยมเสาะกาวสตูดิโอนะครับวันนี้มันจะพามาใส่เบ็ดนะครับผมหลังจากที่เรา ห่างหายกันไปโดนนะครับผมวันนี้ก็สิพามาใส่เบ็ดนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เป็น อี พี สองนะครับผมที่ผมสิมาใส่เบ็ดนะครับผมนี่ก็ ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่นะครับผมแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เวลา หกโมงนะครับหกโมงสี่สิบสองนะครับผม วันนี้ก็สิมาใส่เบ็ดนะครับผมก็คือเก่านะครับผม วันนี้ผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเต็มที่เลยครับผม ผมมีใส่ทั้งยามทั้ง อันนี้นะครับผมไป โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าเลยกันเลยครับไปโอ้ยครับผมกะใส่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าผมหันผมไม่ใส่เบิ่งนะครับเพราะว่าผมมีคนถือกล่องให้ผมนะครับนี่ครับผมใส่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ไปไปกันต่อเนี่ยครับผม หลังที่สองนะครับต่อไปครับ นี่ครับผม นี่ครับเท่ากับมาใส่มังนี้นะครับผม นะครับเท่านี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอสต็อปไปก่อนนะครับผมเพราะว่า มันทีละอย่างนะครับผมผมมีคนถือกล่องให้มันลำบากจริงๆครับผม เดี๋ยวผมสิพยายามใส่ให้เบิ่งนะครับทีละทีละอันทีละอันนะครับ โอเคครับผมกะใส่เป็นเรียบร้อยนะครับผมหลังที่ สองนะครับผม เดี๋ยวไปหลังที่สามกันต่อเลยนะครับผม มันอาจจะมืดแน่นะครับเพราะว่าผมมาถ่ายตอนกลางคืนนั่นนะครับ เดี๋ยวไอ้ด้วยแสงมันกับเบิร์ดเลยครับผมเรื่องที่สามนะครับผมเดี๋ยวผมขอใส่เบ็ดก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> ผมมีคนถือกล่องให้ครับถ้าตั้งมันกับผมกับเดี๋ยวไม่ครับไม่ตั้งกล่องมานะครับผมตอนนี้ผมอยู่หม่องทางดำนะครับผมจักรยานมาจอดหัน ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็อยู่หม่องนี้นะครับเพราะว่าผมมีใส่หม่องใหม่เปลี่ยนใส่หม่องใหม่นะครับ ใส่หม่องหันบ่ได้นะครับไอ้เจ้าของหน้าเขาสิว่านะครับ กะเลยเปลี่ยนหม่องใหม่นะครับ ตอนนี้เราเพียงบ่ได้นะครับเดี๋ยวป้าสิได้ยิน โอเคครับเดี๋ยว อาจ ไอ้ทุกคนอาจสิบ่ได้เห็นนะครับพี่น้องอาจจะบ่ได้เห็นว่าผมใส่เป็นให้เบิ่งนะครับเพราะว่า มันบ่มีคนถือกล้องให้อีหลีนะครับผมกะขอโทษขออภัยนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิเอาไม้ตั้งกล้องมานะครับผม เดี๋ยวผมสิใส่ให้เบิ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมกะ ยืนนะครับยืนถ่าใส่เบ็ดอยู่นะครับเกือบก็บ่ได้ใส่นะครับ <laughs> ผมไป เดี๋ยวผมกะสิขอใส่นะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับไป ครับพี่น้องครับผมกะใส่เลยนะครับผมตัวนี้ก็ล้างที ล้างทีซีนะครับผม นี่ครับผมผมก็ใส่เรียบร้อยนะครับผมกะบ่อยไทยเบิ่งนะครับผม กะมีแต่แสงมาแบตนะครับผมกะ <laughs> ที่เห็นนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมสิไปใส่ของไม้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่หน้า อยู่แถวบ้านผมนะครับผมนะครับบ้านผมก็เปิดไฟไลน์นะครับทางไหนครับ นี่ครับไป คลิปนี้กัน อาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ผมมีไม้ตั้งกล้องนะครับผม นี่ครับ หัวใส่นะครับอยู่นี่ เขามือมืออื่นนะครับมันหลุนกันนะครับวันนี้ผมใส่หมองไม้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับน้ำกับไหลนะครับผม นี่ครับ เบ็ดกะเอามาหลายหลังอยู่นะครับมหัวสิใส่เบ็ดบอ นะครับผมนี่ก็กกใหม่นะครับผม นี่ครับจักรยานผมนะครับผม นี่ครับบ่มีตากล้องกันลำบากนิดหน่อยนะครับบ่มีคนถ่ายให้ นี่ครับ เริ่มสิ ผมกับบ่เป็นเอาจักรยานมาหรอกครับผมแต่ว่า จักรยานมันเอามาลำบาก ยางใส่มากอะดีกันครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในทางดำนะครับ เดี๋ยวผมขอเสียงจักรยานไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจักรยานนี้มันเอาไปมันเอาไปยากแฮง ผมสิเสียงจักรยานไว้ก่อนนะครับ นี่ครับผมกะขอจักรยานไว้ข้างๆทางก่อนนะครับเพราะว่า มันการอันตรายโพดนะครับผม นะครับ ผมไปใส่หมองนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไอ้ ต่อไปก่อนนะครับเพราะว่ามันถ่ายยากอยู่นะครับผม มาขันตั้งใส่ไปนำมันก็บ่แม่นแนวนะครับเพราะว่ามันบ่มีคนถือถ่ายครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับถ้าผมใส่แล้วนะครับ โอเคครับผมเข้ากับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเพราะว่า นี่หันมันมีคนมาใส่นำผมนะครับแต่ว่าผมสิรอเขาไปเบิ่งนะครับว่าเขาลักยามของผมบ่แต่ว่าตอนนี้ผมก็สิไปใส่ข้างหน้าเองนะครับ ย่างมาได้นะครับย่างมาได้แล้ว กิโลหนึ่งนะครับผม เมื่อวานขี่จักรยานนะครับเอาจอดจักรยานไว้นะครับก็เลยย่างเอา บ่อยากบ่อยากขี่นะครับเพราะว่ามันขี่ยากแฮงนี่ครับแล้วตอนนี้ผมก็สิย่างใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไปทางนี้เบิ่งก่อนนะครับ มุงว่าสิได้หลายปานใดนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวผมขอใส่หม้องนี้ก่อนนะครับโอเคครับไป นี่ครับพี่น้องผมกะใส่เรียบร้อยนะครับผมไปไปต่อกันเลยนะครับหมองไม้นะครับนี่ครับ ตอนนี้ผมกะใส่ข้างทางนะครับเพราะว่านี่ครับข้างทางดำนะครับผม นี่ครับมาเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับว่าสิไปหม่องใดนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับไป คลิปนี้ก็อาจสิยาวแหน่นะครับผม โอ้แต่ว่าทางนี้คือสิบ่มีนะครับผมบ่เป็นตามีนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปทางอื่นดีกว่า นะครับผม อ่ะ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมสิถ่ายไปอีกตอนหม่องใส่เบ็ดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขอย่างไปก่อนนะครับหาหม่องใส่ก่อนนะครับผม ผมเข้ากับใส่เรียบร้อยนะครับหม่องนี้ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ผมก็บ่นับนะครับผมขอตัวลายนะครับวันนี้ผมไม่นับเพราะว่ามันก็หลายโพดนะครับผม เดี๋ยวผมขอบ่นับดีกว่านะครับผมเพราะว่า มันสิสับสนนะครับผมแต่ว่ามาหันผมได้ยินเสียงปลาบ่อนอยู่นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ผมได้ยินเสียงอยู่แถวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมสิขอใส่หม้องนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอใส่ก่อนนะครับ นี่ครับไป โอเคครับผมเข้าไปใส่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับเหลี่ยมๆครับ เดี๋ยวผมสิขอใส่อีกจักหน่อยๆลังนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมสีไปยามนะครับเพราะว่าผมใส่มาได้หลายนะครับ ผมก็บ่รู้ว่าใส่หอดใส่นะครับผมเดี๋ยวผมสิขอยามครับ นี่ครับผมผมขอใส่อีกก่อนนะครับจักสองลังก่อนนะครับ ไป นี่ครับผมกะใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับผมเหลี่ยมๆครับเหลี่ยมๆเดี๋ยวผมสิมายามให้เบิ่งนะครับผม ตอนนี้ผมขอกลับบ้านไปเอาไอ้ แพ็คขะแยงก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็สิ กลับบ้านก่อนนะครับผมโอเคครับไป กลับบ้านกันเลยนะครับผม
Three hours later.
มาโอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปยามนะครับผมกะสิบ่เห็นหน้าผมนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมสิพามายามนะครับผมคลิปนี้ก็สิยามนะครับ มานะครับ ไปเบิ่งร้านเบิ่งร้านแรกเลยครับผมเป็นแรกๆ โอ้ยครับคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปยามนะครับผมผมสิตัดต่อให้เบิ่งนะครับว่าเป็นคลิปยามคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งคลิปเดี๋ยวเราเบิ่งไอ้ หลังแรกนะครับผมโอเคครับไป เบิ่งกันเลยครับผมนี่ครับผมหลังแรกครับ หลังแรกสีใดบ่นะครับผมแป๊บนึงนะครับ หลังแรกนี่หลังแรกสีใดบ่นะครับผม หลังแรกเกี่ยงครับผมหลังแรกเกี่ยงเดี๋ยวผมขอใส่ เหยื่อก่อนนะครับผมโอเคครับไป ไปเบิ่งหลังที่สองเลยนะครับผมไป นี่ครับผม หลังที่สองผมว่าสิได้บ่นะครับผม นี่ครับ หลังที่สองนะครับผมตอนนี้ผมบ่ฮู้ว่าสิได้บ่นะครับแต่ว่าตอนนี้เบ็ดขาดนะครับผม ตอนนี้เบ็ดหักนะครับผมเบ็ดหักเบ็ดหักครับ แป๊บนึงนะครับผม แป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งอีกนะครับผมเดี๋ยวผมขอย่าผืนมาก่อนนะครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยว ตอนนี้ผม ขอไป ย่ามอีกพวกสองสามหลังก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันบ่ได้นะครับผมผมย่ามเบิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิ ถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เฮากะ สิถือว่าพอก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ ฮู้ว่าสิได้บ่ได้นะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งข้างหน้านะครับตอนนี้ผมขอตัดก่อนนะครับผม ไป let's go สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมสิพามายามเบ็ดนะครับผมหลังจากเมื่อคืนที่ผมใส่ให้เบิ่งนะครับผม แต่ว่าเมื่อคืนผมก็บ่ได้ยามทั่วถึงนะครับผม เมื่อคืนผมยาม ไอ้ยามหาหลังนะครับผมไอ้มันก็บ่ได้นะครับมื้อนี้ก็เป็นเวลาตีห้านะครับผมตีห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ผมก็สิพาพี่น้องมายามเบ็ดนะครับผม โอเคครับไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับผมไอ้ผมใส่มันไม่แถวนี้แหละครับผมใส่เป็นกระแทเลยครับ ผมว่าสิติดบ่นะครับผมเดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งเลยครับ ผมใส่สามสิบกว่าหลังนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นที่หานะครับผมก็ เงียบๆเลยนะครับผม เพราะมันมีคนมานะครับ นี่ครับผมไป มันยังบ่ทันแจ้งนะครับผมคันแจ้งแล้ววิวสีงามไหมครับแถวนี้ครับ นี่ครับผมไปหลังแรกก็บ่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมหลังแรกบ่ได้ ครับ หลังแรกบ่ได้นะครับผม โอเคครับไปเฮากูเบ็ดกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมขอสต็อปไว้ก่อน ไปเบิ่งหลังที่ต่อไปกันเลยนะครับผมตอนนี้เฮากูมาเรียบร้อยนะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่นะครับผม เพราะมันเป็นขี้เดือนน้อยนะครับผมคราวเดียวกินมันมันกินเบิดแล้วครับ ไป บ่ฮู้ว่าสิได้บ่นะครับหลังนี้ครับ หลังนี้บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ หมาอาจสิเห่าผมนะครับผม ว่างั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอกูเลยนะครับผม มันบ่ได้นะครับผมหลังนี้ ไปนะครับผมไปต่อกันเลยนะครับผม หมาเห่านะครับผมหมาเห่า นี่ครับผม หลังต่อมาหลังต่อมาก็บ่ได้นะครับผม นี่ครับผมหลังต่อมาก็บ่ได้ นี่ครับผมเดี๋ยว ผมขอสต็อปไว้ก่อนนะครับผม มา โอเคครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปยามหม่องใหม่นะครับผม ว่างหันผมกะยามไปแล้วนะครับผมมันบ่ได้ครับผมผมก็เลยตัดนะครับ ผมสิพาไปยามหม่องใหม่นะครับผมบางที่มันถึกๆนะครับ แต่ผมว่าสิถึกบ่นะครับผมปะไปเบิ่งกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ใกล้สิหกโมงแล้วนะครับผมกะมันก็ค่ำๆจักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมสิ ไปเบิ่งกันเลยครับผมไป มาโอเคครับผม กะ มองไม้นะครับผม นี่ครับผมมองไม้ เดี๋ยวผมว่าสิได้บ่นะครับผม แป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมสิย่างเบิ่งนะครับ คันได้คือบ่ได้คือผมกะ <laughs> สิ บ่ลงนะครับผม <laughs> มาลองใส่แถวนี้เบิ่งนะครับตอนนั้นผมก็ใส่แถวบุญแหละครับแต่มันก็ได้ แต่ว่าแถวนี้มันคือสิบ่ได้นะครับผม นี่ครับผม หลังนี้ก็บ่ได้นะครับผมหลังนี้ มันบ่กินนะครับผมมันบ่เป็นตามีนะครับแถวนี้ แต่ว่าหม่องหน้าผมเดี๋ยวผมสิไปย่ามหม่องหน้าผมอยู่นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมกะ สิไปเบิ่งหม่องข้างหน้ากันนะครับผม จะมันกินบ่กินเดี๋ยวนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้หลังนี้ก็เกลี้ยงนะครับผมหลังนี้ก็เกลี้ยง ครับผม มีแต่บักหอยกินมันครับ ครับ เดี๋ยวเอามือว่างผมสิมาใส่เบิ่งใหม่อีกนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันก็ คือวางเลยบ่กินนะครับผมบ่กิน นี่ครับผม กะหลังนี้กะเกลี้ยงตับนะครับผมหลังนี้เกลี้ยงตับ เดี๋ยวผมขอถ่ายไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันสิยาวครับผมเพราะมันบ่ได้นะครับผม ถ้าผมถ่ายไปเรื่อยมันก็สิยาวนะครับเป็นชั่วโมงนะครับ มันก็บ่ทนตัดออกนะครับผม เราก็สิย่างมาเลยนะครับผม มาโอเคครับผมพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้เวลา ไปหม่องใหม่นะครับตอนนี้มาหอหม่องใหม่นะครับผมพี่พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง ติดอยู่ติดอยู่นี่ครับ อืออยู่ครับปลาคอหน่อยครับพี่น้องปลาคอหน่อยสามมันครับก็เอาคือเก่านะครับผมเดี๋ยวผมขอปลดเบ็ดก่อนนะครับผมนี่ครับนี่ครับ นี่หยอดนะครับผมนี่ครับ ไหนนะครับผม ตัวนี้ใส่แถวสานะครับมันก็เลยได้โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอปลดออกกันนะครับ มาโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปเบื้องหลังนี่เลยนะครับผมหลังต่อไปครับผม นะครับผมนี่เขาก็ได้แล้วนะครับผมได้ปลาขอหน่อยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ไปโอเคครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันเลยครับผมหลังต่อไปครับผม บางอันเราก็ได้ปลาคอหน่อยนะครับผมได้ปลาคอหน่อยแถวนี้นะครับ หัวบูหัวสีใดบ่นะครับเป็นหลังนี้นะครับ นะครับ โอ้ยครับหันผมเห็นปลาคอใหญ่นะครับผมอยู่นี่ครับผม เต่านะครับผมผมผมเห็นเต่าแล้วครับผม ผมสิไปขอมาเลยครับผมเต่าครับผมเห็นเต่าครับ นี่ครับผมเต่าครับผม นี่ครับผม ใส่มาใส่เบ็ดนะครับผมแต่มาเห็นเต่านะครับผมก็เลยสิจับเอานะครับ ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไปก่อนนะครับนี่ครับผมหันกับบ่ได้นะครับผมหันเห็นเต่านะครับผมก็เลยหยิบมานะครับ พอใหญ่ผมว่าคันเห็นเต่าก็เอาไปปล่อยวัดนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมก็บ่มีแนวใส่นะครับผมเดี๋ยวผมหาแนวใส่ก่อนนะครับ ไปเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งเบ็ดตัวนี้ก็ต่อนะครับผม ตัวนี้ก็บ่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมขอหาใส่ หาแนวใส่เต่าก่อนนะครับผม โอเคครับพี่น้อง ผมก็แปลกอยู่นะครับผมใส่เบ็ดเต่านะครับผม <laughs> หรือผมหรือว่าผมมีโศกนะครับผมเดี๋ยวผมไปยามกันต่อเลยครับผมมองไม้นะครับตอนนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอสต็อปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปหอดผลผมสิถ่ายเบิ่งผมใส่แถวผลแล้วครับ ใส่มันเจ็ดหลังหนึ่งครับประมาณนี้แหละโอเคครับไปเบิ่งกันเลยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ กะหลังจากที่มันบ่ได้นะครับผมผมกะสิกลับบ้านนะครับผม กะใส่ได้หลายอย่างนะครับผมเด็กกะกะได้เต่าตัวนึงครับผมได้เต่า นะครับผม กะ คลิปหน้าผมสิพาเป็นหยังกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม อยากให้ผมเฮ็ดคลิปหยังกะคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้กะ ได้สำอย่างดีนะครับมันบ่ได้ครับผม กะขอกลับบ้านก่อนนะครับผม โอเคครับไปเลยไป